สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์กลับมาแก้ไขคลิปนะคะ ดวง ความรักนะคะของชาว <coughs> ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ที่คลิปมีปัญหานะคะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยอาจารย์ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อ่านไพ่ยากมากๆนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่ เอ่อ มีฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะมีหนทางใหม่ มีทางไปนะคะ กำลังจะเดินออกไปจากเส้นทางของความรัก แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากที่จะยื้อเอาไว้นะคะ แล้วก็มันเป็นค่อนข้างที่จะดราม่านะคะสำหรับคลิปนั้นนะคะ อ่านยากมากนะคะ แต่มีปัญหาก็คือ ช่วงหนึ่งนะคะ ของการดาวน์โหลดมันหายไปเลย อย่างเราดาวน์โหลดปกติทุกคลิปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าคลิปนั้นค้างนะคะค้างหายไปประมาณเนื้อหาน่าจะหายไปประมาณอย่างน้อยๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วอาจารย์ก็คือไม่ได้เก็บต้นฉบับแล้ว เพราะว่าถ้าเราเก็บไฟล์วิดีโอเยอะๆ ก็คือหน่วยความจำของเราจะเต็มนะคะ พอโหลดลง YouTube แล้วอาจารย์ก็ ต้องลบนะคะ เพื่อมาทำดวง เอ่อ งานเงินความรักนะคะ ทีนี้ <laughs> ก็เลยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เลยต้องกลับมาทำใหม่นะคะ ขออภัยมากๆนะคะสำหรับ คลิปเก่าตรงนั้นนะคะ ซึ่งปกติ ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ แล้วอาจารย์ก็ใช้เน็ตบ้าน ซึ่งเต็มแม็กซ์มากๆ แรงเต็มสปีดมากๆนะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ จากสัญญาณเน็ตหรือจากอะไรที่ทำให้เกิด เกิดข้อปัญหาตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ ที่หลายท่านที่เข้าใจแล้วก็ถ่ายถามกันเข้ามานะคะ ว่าคลิปค้างเป็นอะไรภาพและเสียงหายไปช่วงหนึ่งนะคะ บางคนก็ระบุตั้งแต่นาทีที่เท่านี้ถึงเท่านี้มาเลยนะคะ นะก็ขอบคุณมากๆนะคะ บางคนก็เข้ามาต่อว่า ต่อว่าต่อขานตีโพยตีพายนะคะ อาจารย์ก็ ไม่รู้อิโนอิเน่จริงๆนะคะ เพราะว่าทำตามปกตินะคะ ก็ขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาทำให้ใหม่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องราวแบบเดิมหรือว่ายังไงนะคะ ให้ไพ่ช่วยบอกเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินในดวง ในเดือนพฤษภาคมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับชาวธาตุดินก็จะมีพลังงานของชาว ลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ แล้วก็มังกรนะคะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ พลังของคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็อุ๊บ คุณได้นะคะ โอ Garden Rose นะคะ เป็นกุหลาบสองสีนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สีชมพูอมแดงนะคะ แล้วก็ขีบขาวๆนะคะ เหมือนกุหลาบด่างๆ ที่แบบเป็นศิลปะสวยงามนะคะ กับกุหลาบ Modern Garden Rose นะคะ กุหลาบแนวสมัยใหม่สีแดงสวยงามมากๆ แล้วก็พลังงานของไพ่จะรู้สึกว่า ทำไมมันใกล้เคียงกันมากๆนะคะ ใบแรกคุณได้ The Creator นะคะ กับใบที่สอง The The Innovator นะคะ พลังงานของการสร้างสรรค์นะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนโสดนะคะ ที่กำลังสร้างสรรค์ความรัก หรือเป็นเรื่องราวของคนมีคู่ที่ตอนนี้ความรักกำลังเบ่งบานสวยงามมากๆ กำลังพยายามสร้างสรรค์ชีวิตคู่ให้ไปสู่เส้นทางที่ฝันด้วยกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานมาแบบ แทบจะ confirm ซึ่งกันและกันเองนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูกับอีก เอ่อ หนึ่งไพ่ Oracle นะคะ ว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไร Lost Love นะคะ Surrender Healing แล้วก็ Release นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะผิดหวังกับเสียใจกับความรักมาก่อนนะคะ แล้วก็ Healing กำลังได้รับการเยียวยานะคะ กำลังเป็นช่วงที่ Release ผ่อนคลายจากความรู้สึกแย่ๆนะคะ เอ่อ Purification นะคะ เป็นพลังงานของธาตุไฟที่เข้ามานะคะ เอิ่ม เป็นพลังงานของ Neck True นะคะ การยอมรับความจริง การเผชิญหน้ากับความจริงนะคะ wholeness แล้วการกำลังพยายามรวบรวมนะคะ เอ่อ ผสมผสานในการที่จะเหมือนกับว่าใครที่เหมือนกับหัวใจแตกสลายไปเป็นเสี่ยงๆเป็นชิ้นๆนะคะ ตอนนี้ได้เติมเต็มให้หัวใจของคุณเนี่ยได้รับการเยียวยากลับมาเป็นหัวใจที่ แข็งแกร่งสดใสเหมือนเดิมแล้วนะคะ หรือแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามานะคะ The Message นะคะ positive news นะคะ positive outcome โอ้โห อาจารย์ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เพิ่งผิดหวังนะคะ กับความรัก เพิ่งอกหัก เพิ่งเจอพิษรักทำร้ายมา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เยียวยาตัวเอง แล้วก็มีคนเข้ามาเป็นข่าวดี เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ positive news เป็นเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือมีคนที่แนะนำความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ หรือเป็นความรักทางไกลที่โบยบินเข้ามา มาฮีลใจคุณนะคะ เรื่องราวตรงนี้ พลังงานออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ขออภัย <laughs> เสียงอาจารย์เริ่มไม่ค่อยมีนะคะ ทำคลิปเยอะดูดวงเยอะนะคะ ก็ใช้เสียงทั้งวันแหบอีกแล้วนะคะ ขออภัยชาวธาตุดินด้วย มาดูเรื่องราวของคุณ โอ้ ใบแรกคุณได้ Strength นะคะ มาพร้อมกับพลังงานของความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ กล้าหาญนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ตั้งมั่น ตั้งหลักได้แล้วนะคะ กับเรื่องราวความรักของตัวเองนะคะ หรือบางคนกลับมารักตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวขอดูต่อนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา Strength นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เข้ามานะคะ ในการฮีลใจคุณก็ได้ เอ่อ Temperance นะคะ Balance นะคะ ตอนนี้เหมือนกับคุณปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ลงตัวได้แล้ว ถ้าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ คุณเคยมีแฟนเคยมีความรัก คุณเคยชินกับการมีคนคนหนึ่งเข้าที่อยู่ในชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ มีความผูกพันกับเขามาก แล้วก็ มีปัญหาที่ทำให้ ต้องแยกทาง ต้องห่างหายจากกันไปนะคะ เหมือนกับ มันเป็นช่วงที่คุณต้องปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างที่จะทำให้คุณเหมือนกับลืมนะคะ กับความรักครั้งเก่า แล้วตอนนี้ self control นะคะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับ ทำใจได้แล้ว ควบคุมตัวเองได้แล้วนะคะ เหมือนกับผ่านเรื่องราวที่มันร้ายๆมาแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบกลับมา เอ่อยืนขึ้นกับชีวิต กลับมาทำกิจกรรม กลับมาสร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณได้นะคะ ทำให้เหมือนกับ เหมือนบางคนเหมือนมีชีวิตใหม่ที่สดใสสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มเห็นข้อดีก็ได้นะคะว่าการที่ คุณได้จบกับความรักที่ไม่ดี มันทำให้คุณมีชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ เพราะว่า Strength มาพร้อมกับ Temperance นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Challenge Determination and Resistance นะคะ เหมือนคุณพยายามเดินหน้าต่อกับชีวิตของคุณนะคะ พลังงานของความอดทนความพยายามนะคะ อะไรที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำตอนนี้ เหมือนกับชาวธาตุดินคุณกำลังพยายามทำมันแล้ว โอ้ แล้วเหมือนอยู่ดีๆ ความรักดีๆก็เข้ามานะคะ สองถ้วย อื้อหือ เหมือนอยู่ดีๆนะคะ partnership commitment and reconciliation นะคะ โอ้โห reconciliation เหมือนกับว่าใครบางคนที่ ที่คุณรู้สึกเจอแล้วผูกพันมากๆ เจอแล้วเหมือนกับคุ้นเคยมากๆนะคะ reconciliation ก็คือเหมือนกับว่าคนที่ อาจจะเคยเป็นคู่คู่แท้ในอดีตชาติที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เพราะนั้นตรงเนี้ยการที่คุณได้พบกับเขานะคะ มันทำให้มีพลังของการเป็น เอ่อ การมีเป้าหมายชีวิตเดียวกันก็ได้นะคะ เขาเข้ามาแล้วเปิดทางให้กับคุณในการที่จะมาแชร์มาใช้ชีวิตร่วมกันพลังงานของความเข้าอกเข้าใจมาเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณและเขานะคะ ด้วยกันนะคะ อืม สองถ้วยนะคะ ความรักมาจริงๆ <laughs> นะคะ ขอดูซิ มีไพ่ของเจ็ดถ้วย โอ้ พลังงานของการสร้างสรรค์นะคะ Creator โอ้ พลังงานตรงนะคะ Creator นะคะ ตรงนี้นะคะ พลังงานของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความฝันอะไรบางอย่างที่สวยงาม ตั้งแต่คุณได้เจอด้วยกันกับเขานะคะ หมายเลข number นะคะ angel number ของคุณ สี่สี่สี่ นะคะ พลังงานของความมั่นคง มีความสุขมากๆนะคะ พลังงานของดาวพุธ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ choice นะคะ คุณมีทางออกในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณมีทางเลือกในชีวิตของคุณมากขึ้น ตั้งแต่คุณได้เจอนะคะ กับ คนรักของคุณนะคะ มีพลังงานของห้าดาบนะคะ เหมือนกับในช่วงนี้นะคะ ชาวมังกรเหมือนกับว่าคุณรู้แล้วแหละว่าพลังงานของห้าดาบปัญหาอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเคยทำให้คุณกับคนรักความรักครั้งเก่ามันต้องจบไปนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เหมือนคุณรู้แล้วคุณใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ คุณพยายามที่จะ ทำให้ความรักครั้งนี้เป็นไปอย่างดีที่สุดนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ คนที่เหมือนกับว่า confident มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ adventurous นะคะ เป็นคนที่ ชอบแนวผจญภัย ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง outdoor นะคะ เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า happy พาคุณไป adventure ไปทำอะไรต่างๆนะคะ เหมือนอยู่กับเขาแล้วคุณมีพลังสร้างสรรค์ชีวิตแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ราชาถ้วยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเขาเนี่ย understanding เป็นคนที่เหมือนกับ เข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของคุณ หรือเข้าอกเข้าใจในเรื่องราวความผิดหวังของคุณในอดีตนะคะ เห็นใจให้กำลังใจคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ มันมีความรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี มีความเมตตาสงสารอะไรบางอย่าง เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ดูสิ พลังงานของ สองถ้วยนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ที่เข้ามานะคะ ในเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าได้สร้างสรรค์ชีวิตใหม่นะคะ เมฆหมอกที่ผ่านไปฟ้าหลังฝนนะคะ ทำให้คุณได้เจอกับสายรุ้งที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะนั้นอันนี้น่าจะเหมือนกับว่าไม่แน่ใจเป็นภาคต่อหรือเปล่ากับคลิปที่มีปัญหา นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องจบกับความรักไปอย่างเจ็บๆ เขาทิ้งเราไปอย่างไม่เหลือเยื่อใยนะคะ เราจำเป็นต้องตัดใจทั้งที่ยังรักแล้วเราก็ได้มาฮีลใจตัวเองจนเข้มแข็งแล้วได้มาเจอกับคนใหม่ที่แสนดีนะคะ ที่ Reconciliation เป็นคู่แท้ของเราจากชาติที่แล้วได้มาเจอกันในชาตินี้นะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องราวของการได้จบกับวิบากกรรมทางความรักแล้วได้เจอกับเนื้อคู่ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอีกบ้างนะคะ อ่าพลังงานของคุณเลยนะคะ ราชาเหรียญนะคะ โอ้ยถ้าเสียงตัดหญ้าเข้าเนี่ยอาจารย์ขออภัยจริงๆนะคะ โอ้ยทำไมมาตัดอะไรตอนนี้ หกถ้วยนะคะ มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้า อืม ทำไมมันมีพลังของ บางคนนะคะ เอ่อ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ บางคนหกถ้วยเป็นคนเก่าเลยนะคะ อาจจะเป็นรักครั้งแรกของคุณเลย แล้วได้กลับมาเริ่มต้น ได้กลับมามั่นหมายแต่งงานกันใหม่นะคะ ก็วันนั้นอาจารย์ได้ข่าวนะคะ พี่ พี่จุ๊บแจงนะคะ พี่จุ๊บแจงนี่คือเป็นดาราที่แบบว่า เล่นหนังเล่นละครเวทีเล่นละคร โทรทัศน์มาเยอะมากนะคะ แล้วเขาได้แต่งงานกับคนที่เป็นความรักในสมัย วัย วัยใสของเขาอะนะคะ ในวัยประมาณ ห้าสิบ นิดๆอะนะคะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเรื่องราวแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเก่าที่เพิ่งจบไปหรือเปล่า บางคนอาจจะเป็นไปได้เป็นคนเก่าที่อาจจะเพิ่งจบไปแต่กลับมาครั้งนี้กลับมาใหม่ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนเก่าๆเลย หรือว่าเป็นคนที่ อาจจะรู้สึกคุ้นเคยมากๆนะคะ หกถ้วยอาจจะเหมือนกับความรู้สึกผูกพันนะคะ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ หรือเป็นอารมณ์แบบ confirm กับ reconciliation ก็คือการพบกับคู่แท้ในอดีตชาติที่ทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขา ถึงแม้ว่าคุณจะได้เจอเขาเป็นครั้งแรกนะคะ อืม นะ การได้เริ่มต้นใหม่ความรู้สึกของคุณก็คือมันมี ความรู้สึกมั่นอกมั่นใจในการเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ หกถ้วยมีความรักความผูกพันเหมือนมีสัญญาอะไรบางอย่างที่เคยสัญญากันไว้แล้วได้กลับมาพบกันได้กลับมาสร้างความรักความผูกพันต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้ Wheel of Fortune คุณรู้สึกว่าเหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ ถ้าเกิดเป็นความรักเป็นแบบว่าคนที่เคยเจอหรือเป็นเพื่อนเก่าเป็นอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากๆจนสีรักอะนะคะ เป็นความโชคดีที่ทำให้เหมือนกับโชคชะตาจักรวาลนะคะ ฟ้าลิขิตมาที่ทำให้พาเขามาพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์มากๆหกเหรียญนะคะการที่คุณแบบเปิดใจให้โอกาสเขานะคะ โอ้สิบถ้วยนะคะ เหมือนกับคนนี้แหละนะคะ ที่คุณจะให้โอกาสเป็นความรักที่คุณจะเหมือนกับมั่นหมายแต่งงานนะคะ อยู่ดูแลสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ Family Love แล้วก็ Blessing นะคะ เพราะนั้นคุณดูมั่นอกมั่นใจกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ชาวธาตุดินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับความรู้สึกของคนรักของคุณบ้างนะคะ โอ้เขาเป็นธาตุไฟ <laughs> พลังงานของราชาไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สามถ้วย อืม เหมือนบางคนอะ friendship อะเคยรู้จักเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนร่วมมหาลัย เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนในวัยประถม อืม นะคะ เนี่ยได้ ได้กลับมาเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือเจอกันแบบฟลุกๆบังเอิญมากๆนะคะ พอได้กลับมามีโอกาสสนิทสนมแล้วเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ สนุกสนานเฮฮานะคะ อาจจะพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอายุแตกต่างกันมากๆ คุณอาจจะเด็กกว่าเขามากๆนะคะ หรือเขาเด็กกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความเอ่อเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้ชีวิตนะคะ การทำงานหาเงินเก่งมากๆนะคะ น้องมัฟฟินมาโวยวาย <laughs> มาขอขนมแมวเลียนะ ขออภัย Hermit นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของสิบไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้า สี่เหรียญ โอ้ โอเคเลย จบดีมากนะคะ เหมือนตัวเขาอะเขารู้สึกว่าเจ็ดดาบ คุณมีความรู้สึกอะไรที่แอบซ่อนอยู่ในใจของคุณก็ได้นะคะ เนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับนิ่งๆ หรือช่วงเวลานั้นน่ะ สิบไม้เท้า Hermit คุณค่อนข้างที่จะปิดประตูหัวใจของคุณมากๆนะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คุณอาจจะสเตรส มีความเครียด มีความรู้สึกแย่ๆอะไรบางอย่างกับความรักในอดีตหรืออะไรบางอย่าง แต่ว่าเขามั่นใจนะคะ สามไม้เท้าว่าถ้าเกิดให้เวลาเขาในการที่เข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ goals นะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะสามารถ expansion นะคะ ไปสู่เป้าหมาย ไปสู่การขยับขยายความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้แบบยาวๆ เป็นคู่กันได้แบบยาวๆนะคะ เพราะว่าสี่เหรียญน่ะนะคะ เหมือนเขาแบบ ได้เจอกับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาแล้วนะคะ ดูสีเต็มสีห้องหัวใจเลยนะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะให้เวลาแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้น รู้สึกแฮปปี้มีความสุขแล้วก็สามถ้วยนะคะ มาเป็นคนที่แบบแสนดีกับเขานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ หรืออาจจะภายในสามเดือนนี้ก็ได้นะคะ นั้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินนะคะ ที่ อาจารย์อ่านได้นะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ค่อยมีไพ่เสียอะไรเข้ามาเท่าไหร่นะคะ ชาวธาตุดินนะ ค่ะ ตรงนี้ก็ทำให้ใหม่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยที่คลิปเก่ามีปัญหานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ